เกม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 กวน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 ตีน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 เกมกวนตีน ไฟ หลอนก่อน
และเกมแรกของเราครับผมมันชื่อเกมว่าไฟลนก้น กติกา คือ ดูให้ดีนะฮะ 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 กติกาคือ ให้คุณนั้น หาใครก็ได้ ทาแป้งหน้าขาวแทนคุณโดยคุณนั้นห้ามช่วยทาช้าสุดหรือหาไม่ได้ตกรอบ
ไปแล้ว
ได้เลย ทาแป้ง
ห้ามช่วยทา
เร็ว
ห้ามช่วยทา
ทาเยอะทา ทาเยอะทาเยอะทาเยอะ
คนแรกฮะ
ทาเยอะ
โอ้โห
เออ เออ
โอเคใครเสร็จแล้วโอเคโอเค
เสร็จแล้วทำมือโอเค ทำมือโอเคไว้นะ
เสร็จแล้วโอเค
ใครเสร็จแล้วทำมือโอเค
เสร็จแล้วโอเค เสร็จแล้วโอเคไง
ตอนนี้เราเหลือคุณวิวัฒน์นะฮะแล้วก็คุณไซโกะนะฮะ
เสร็จแล้วโอเคไงทำไมอ่ะที่เหลือทำไมอ่ะ
คุณก๊อฟฟี่นี่
เปิดไมค์เปิดไมค์
อยู่บ้านคนเดียว
อยู่ พี่บอกอยู่คนเดียว
วิ่งออกไปเด้วิ่งออกไป
วิ่งออกไปคุณก๊อฟฟี่
วิ่งออกไป
ออกไปหาใครก็ได้ครับคุณก๊อฟฟี่ครับ
เขานอนกันหมดแล้ว
ไม่รู้ผมไม่รู้จริง
ไซโกะฮะ
ผมไม่รู้แล้วยังไง
ไซโกะไซโกะยังไงไซโกะ
ไอ้โกดทิ้งโทรศัพท์เลยอ่ะ
ใครมีแฟบนะฮะโอ้โห
โอ้โหวิ่งว่ะใครมีแฟนวิ่งว่ะ
ใครมีแฟบนะฮะตอนนี้สุดยอดมากนะฮะ
ไม่รู้แล้วไม่รู้ไม่รู้แล้วไม่รู้ยังไง
ใครมีแฟบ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 
แม่วะล่ะ
กูมีแฟบ
ไปเด้ต้องวิ่งเด้ชีวิตต้องสู้เด้
โอ้โหตอนนี้
ชีวิตต้องไปเด้ อยู่เหรอยอมเหรอ
คุณวิวัฒน์ทำไมอยู่นิ่ง
ยอมเหรอ ต้องไปเด้ เพสี่ไว้เพสี่
คุณวิวัฒน์ตอนนี้ก็นิ่งอยู่นะฮะ ไซโกะภูผาวิ่งกันหมดนะฮะ ใครมีแฟบไหมฮะ
นั่นไงนั่นไงอย่าช่วยทาอย่าช่วยทาอย่าช่วยทา
เกมกวนตีนเกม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 
อย่าช่วยทา อย่าช่วยทา
กวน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 
อย่าช่วยทา
ตีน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 เกมกวนตีนเกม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 กวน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 ตีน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 เกมกวนตีน
หน่วย หน่วย หน่วยตัดมาหน่วยตัดมา
ไซโกะได้โอ้คุณไซโกะสุดยอด
ขอดูชัดๆขอดูชัดขอ ดูชัดหน่อยขอดูชัด
วิดีโอ
เอาเดี๋ยวไปทา
ขอหาเพื่อนก่อน
หมดเวลาแล้วฮะตอนนี้คุณพระกุ้งครับผม
หมดเวลานะฮะ
ครับผม
ขอดูก่อนนะฮะตอนนี้คนที่กดโอเคนะฮะมีช่องของคุณบิน
ครับ
มีคุณวรรณวุฒิ นะฮะมีคุณอะไรวะนะ
พลอยชนฮะ
พลอยชนนะฮะโอ้คนเดิมซวยไปนะฮะ และแน่นอนใครมีแฟบนะอันนี้ใครฮะใครมีแฟบอันนี้คือใครฮะคุณคืออันนี้ใครฮะบอกหน่อยฮะ
คุณแม่ครับ
ใครนะ
คุณแม่
ถามแม่หน่อยคุณแม่รู้ยังตรงนี้ว่าทำอะไรอยู่รู้ไหม
แม่ไม่รู้ครับ
คุณแม่รู้ไหมทำอะไรอยู่
ไม่รู้ค่ะ
สวัสดีนะฮะคุณแม่รู้ไหมว่าคุณแม่ทำให้ลูกคุณแม่เข้ารอบอ่ะ ใครมีแฟบคุณเป็นหนี้บุญคุณคุณแม่คุณหอมแม่ผมดูรอบนึง หอมแม่ให้ดูหน่อยหอมแม่ให้ดูหน่อยหอมแม่ให้ดูหน่อยหนึ่งฟอดหนึ่งฟอด สุดยอดอ่ะต่อใครอีก
ต่อไปคุณ
ไซโกะ
ไซโกะ
ครับ
ขอหาเพื่อน
ครับ
เอาลูกไม่ได้นะฮะน้องไซโกะไม่วิ่งออกไปอะ
รู้เยอะใครอะ
วิ่งไม่ได้ครับพี่ไม่มีใครอยู่ครับอยู่บ้านคนเดียว
เฮ้ยแต่คุณพระกุ้งฮะแต่คุณพระกุ้งฮะ คุณพระกุ้งฮะกฎของเราเนี่ยบอกว่าให้ใครก็ได้นะ
ใช่ไง
งั้นหมายความว่าเขาก็เป็นใครก็ได้นะเขาไม่เอาใครมาก็ได้ไม่รู้เนี่ยหน้าเขาก็คุณพระกุ้ง
แต่เขาเปิดรูปจากเน็ตเขาไม่ได้หาคน
อันนั้นเพื่อนหรือเปล่า
อันนี้เพื่อนผมอ่ะอันนี้เพื่อนผม
เพื่อนเขานะ
มีอะไรยืนยันมีอะไรยืนยัน
มีอะไรยืนยันหรือเปล่า
มีอะไรยืนยันว่าเป็นเพื่อนคุณ
นี่ ยืนยันครับพี่ยืนยันโทรอยู่ด้วย
เอ้าถ้าอย่างนั้นผมให้ถือว่าผมอนุโลมให้นะอนุโลมให้นะ
เด็กยุค 4G ฮะ
อนุโลมให้ ส่วนที่เหลือใคร ที่เหลือใครมีใครอีกยังไม่ได้อ่ะ
กอฟฟี่
ที่เหลือนะฮะคนที่ไม่ได้ทำตามกิจการของเรามีคุณภูผาคุณกอฟฟี่นะฮะ
ขอคุยหน่อย
แล้วก็คุณวิวัฒน์ฮะเอาคุณวิวัฒน์ก่อนไหมฮะ
ภูผาหาไม่ได้เลยเหรอภูผา
ดูภูผาก่อน
ภูผาหาไม่ได้เลยเหรอภูผา
คือบ้านผมตอนนี้ไม่มีใครอยู่เลยครับแล้วโทรศัพท์ที่ผมใช้คุยอยู่ตอนนี้ก็ไม่สามารถเอาไปทำอย่างอื่นได้คือตอนนี้ผมไร้ที่พึ่งแล้วฮะก็
แต่คุณพระกุ้งฮะเมื่อกี้ผมแอบเห็นฮะ
อาทิตย์หน้าแล้วกันนะฮะ
เขามีแมวอยู่ตัวนึงฮะเขาพยายามจะ
แต่ผมทาหน้าตัวเองมาแล้วอย่างน้อยก็ทาตัวเอง
เอาอย่างนี้ฮะเอาอย่างนี้ฮะตอนนี้กี่คนน่ะที่ไม่ได้ผ่านอ่ะ
ตอนนี้มีทั้งหมด3คนฮะ
3คนใช่ไหมใครปะแป้งหน้าตัวเองช้าสุดตกรอบแล้ว3คน
เกมกวนตีน
ทีมงานดู
ขอดูกล้องหน่อยครับ คนที่สองคือ คุณวิวัฒน์น้อยไปฮะ
จบแล้วจบแล้ว
ภูผาได้ฮะ
จบแล้ว จบแล้วครับ
จบครับ
คนที่มาช้าที่สุดละ
และไม่เหมือนตัวอย่างคือคุณวิวัฒน์ครับผมนะฮะ
คุณวิวัฒน์นะฮะ คุณวิวัฒน์ช้าสุดคุณวิวัฒน์ช้าสุด วิวัฒน์ช้าสุดนะฮะวิวัฒน์ช้าสุดนะ ช้าสุดฉะนั้นวิวัฒน์ตกรอบไป
กวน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 ตีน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 เกมกวนตีน เกมกวนตีน